แล้วครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในเวลาตี 2ก็เกม Project Mugetsu มันอัปเดตทำไมก็ไม่รู้กำลังจะทำคลิปเกี่ยวกับเกมมันพอดี แต่ว่าอัปเดตก่อนก็เป็นอัปเดต Easter egg นะครับ มีอัปเดตก็คือง่ายๆก็คือมีพวกแบบว่าบอสเกิดซุปบอสเกิดที่แบบโลกคาคาคอล่ากับโลกไอเฮริโคครับ มันจะสุ่มเกิดสิ่งที่ได้นะครับ จะเป็นEaster egg cloak ก็คือเป็นผ้าคลุม แล้วก็ Easter egg weapon ก็คือพวกอาวุธ FAE FK System ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็ Easter Head เป็นหมวก แล้วก็ Main Bunny Ear น่าจะหมวกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นระดับ Legendary แล้วก็แก้บั๊กต่างๆ ก็น่าจะมีประมาณนี้ แล้วก็มีโค้ดนะครับ เป็นโค้ดสับข้างล่างรีเผาแล้วก็ 1 ชั่วโมงบวกคูณ2 mastery แล้วก็ 30 spin นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย